โอ้ยขี่รถแม่งเลย เอ้าลืมเอ้ยลืมเปิดคลิปโอเคครับก็เอ้ย ค่อยเปิด ว้าวโคโน่ไอ้สัตว์เอ้ย โคโน่ ไอ้เหี้ยโคโน่ยัดแม่ โคโน่ครับแบนแบนแบนโคโน่โคโน่ ไอ้เหี้ย โคโน่ เชี่ย โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับก็อยู่กับผม เอ็ม เจ ที วี เอ็กซ์ สอง ครับวันนี้เราจะมาเล่น Free Fire Max ในโหมด สี่ วี สี่ จับอันดับครับเมื่อกี้ก็เห็นเห็นนะครับ โคโน่เต็มๆเลยเฮีย โคโน่เต็มๆเลยไอ้เหี้ย โคโน่เต็มเลยอ่ะไอ้เหี้ยอะไรวะ โคโน่ครับ อืม
แม็กสับมาด้วย เย็ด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 
อะไร อะไรวะ
โอ้ทำไมแม่ต้องมามาใช้สมอง
เชี่ยพูดอะไรอีก
เมีย เมียอุ้ม
เฮ้ย
ไปไป
เฮ้ยพูดเหี้ยอะไรเนี่ย
เมียอุ้มนะคะ
ฟังฟังครับ
เล่นเกมอยู่
อืมเออเล่นเกมอยู่
อังอังอัง เต้ม
<laughs> ไอ้เหี้ยผู้ใหญ่ติ๊งทองว่ะ
สี เพื่อบอกว่าแบบ
เฮ้ยอังอังฟังมาแป้น
จ๋า
เอ้าเอ้าไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ยเล่นลุม
โอ้โห เข้าหลังอ่ะ พวกนี้แกแกแกเลยอ่ะไอ้ห่าอีห่าร่างกายนะ แกไป โอ้ย ทำได้แค่ลุมสินะ รอดอ่ะเพื่อนแค่มันมาลุมอ่ะ เพื่อนผมบอกไปนะรอด
เออเพื่อนสวยสวย
นะ รอด
โอ้กาก
รอดเป็น
ไอ้เหี้ย
เนี่ย
อะไรวะ
ว้าว พี่เสิร์ชอีกแล้วโอ้
เอ้า
เล่นที่เสิร์ชไม่ค่อยดี
ก็มัน ก็มันมี Desert ใจเล่นปืนอะไรล่ะ
ไปละไปเคลียร์แล้วเพื่อน
ใครเพชรตาแรกก็แค่ Desert อะ
ถ้าเกมยากูซ่ามานี่กูจะเติมรอบนะ
เย้ ตึงอีกรอบหนึ่ง
เฮ้ยกดท่าพอดีเลย พี่แบบ
อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะเต้นด้วยอ่ะ <laughs> เต้นด้วย
แบกไปไม่ได้หนอเลย
อะไรวะไอ้เหี้ย
แบกตัวเองยังไม่รอดเลย
ขู่ไม่รอด
เขามีแต้มโอ้โหมามาที่มา
อืม
แกถอยถอยถอยหน่อยมันจะตายแล้วนะมันจะตาย
เออตายก็ตายเลยเหี้ยเพื่อน
แกแกแกเอาเลยเอาเลย โอ้โอเคแล้วน่ะเฮ้ย เฮ้ยเพื่อนเป็นอะไรกัน
เฮ้ย
มันดักเพื่อนมันดักอยู่
อ้าวเหี้ย ดีเซิร์ตกับปืนกลครับ จะสู้ได้ไง
เล่นดีเสิร์ตไม่ค่อยจะจับลากไม่ค่อยจะเป็นด้วย
Double kill.
เนี่ย ยากเล่นยาก
บ่นอะไร
เพื่อ
บ่นอะไรบ่นอะไร
เย้ได้ทองพวงแล้ว
เออต้องควงได้แล้วไง
ในที่สุดแพทก็ได้ทองพวงแล้ว
เออก็เรื่องของมึง
บ้านพี่ฝนตกครับ
อะไรวะ ไอ้เหี้ยยิง มึงจะโชว์ยิงทำไมมึงไม่อัดหัว
อยากกินอาหารหมาจัง
แต่เพื่อนเบอร์สามมันอัดหัวดีนะ เหี้ย
อ้าว อ้าวเฮ้ยแม่เป็นไร ไม่พูดเลยอ่ะ
โอเคครับ เข้ามาด้วยกันกูมาคนเดียวอะไรวะ
บอกว่าแป๊บนึง
อืมเจ็บ
เกมระวัง
เฮ้ยคนคนคน
เกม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 
เฮ้ยเฮ้ยระวังกัน
โอ้โห
หึ
ไอวอลตั้งเป็นคนแย่
First blood.
ไอวอลตั้งตั้งไอวอล
อะไรเพื่อนตั้ง แล้วเบอร์สามไม่มาช่วยเพื่อนอ่ะเฮ้ยเพื่อนยิงไปเอาตายแล้วเนี่ยมึงไม่มาช่วยเพื่อนอ่ะเบอร์สาม
กินดีกว่า
ขึ้นก็เรื่องของมึงอ่ะ นั่นไง นั่นไงกูไปแล้วไอ้เหี้ย
ของอีกแล้ว ยาเอ็ม ของ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเป็นแปดแล้วไงอ่ะ
โอ้ยเพื่อน
เว้ย
เจ็บครับเพื่อนอยู่แล้วเพื่อน
โคตรไม่ตายเฮ้ยประจานประจานไอ้เหี้ยไม่ตาย อะไรวะไอ้นี่มันไม่ตาย
Double kill.
อะไรวะเนี่ย
ไม่โดนอ่ะไอ้เหี้ยกูจะไปเปลี่ยนชุดใหม่ ครับเดี๋ยวผมไปเกมให้ดู แม่งกูจะเปลี่ยน skin ปืนแล้วกูจะใช้ skin ปืนสีฟ้าไอ้ห่าแม่ง
มันเกี่ยวอะไรอ่ะเอ้ามันเกี่ยวอะไรมันเอ้า
ไปจับ
skin ปืนมันเกี่ยวอะไรวะ
แม่งอุตส่าห์สุ่ม skin ปืนนี่มาตั้งสองพันเพชรเนี่ย สุ่มมาพวก skin ปืนสวย ไม่อยากได้สเต็ป
โอ้มาขาวมันแจกฟรี เอ้าเนี่ยไอ้ปืนเอแปดเนี่ยมันแจกฟรี มันไอ้สงกรานต์อ่ะมันเอามาจากสงกรานต์ตั้งแต่เดือนที่แล้วอุ้ยไอ้เชียนี่มันมาเร็วจัง
ตอนนี้
นี่มาเร็วขึ้น
ดักเลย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  นะ นะพี่เกมไหม
First blood.
จะมีเกมให้ดู กดโคโน่แล้ววิ่งเข้ามา โอ้เนี่ยมันเป็นพวกประเภทนี้น่าเบื่อ
ไปแล้วกูไปแล้วไอ้เหี้ยกูไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ยพวกมึงอย่ามึงมึงบ่นอะไร
เปิดโคโน เลย
ไอ้เหี้ยพี่มึงบ่นอะไรเนี่ย
เปิดโคโนแล้วก็วิ่งเข้ามาโคตรทุเรศเลยพวก
เอ้า
ไม่มีโคโนก็บอก บอกว่าแป๊บหนึ่งแต่เหี้ยอะไรหานี่
ด่า ด่าด่าเพื่อนแล้วทีนี้โอ้อะไรวะ
บล็อกแม่งเลยลูกค้า ใจ
เฮ้ยใจเย็น
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้สองตัวเพื่อนตรงนี้สองตัว
เราจะไม่ยุ่งกับเขานะ ไม่ยุ่งกับเขา
เฮ้ยไม่ตาย
มันไม่ใช่เรื่องของเราท่านผู้ชม เราก็จะไปยุ่งกับเขาเลย
เพื่อ จะตายเอาเนี่ยแหละ
สวยเพื่อนสวย เออดี
Double kill.
เนี่ยมึงได้สามัคคีกันหน่อยเข้าใจไหม
เก รอดเฉยเลยอีกตัวนึงอยู่บนบ้านอีกตัวนึงอยู่บนบ้าน ดูเลือดกูสิรอดได้ไง
รู้อยู่
ปัญญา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  อีกตัวนึงอยู่บนบ้านเพื่อน บนไหนอยู่ตรงไหน เอามันลงมาแล้วเหรอ
Double kill.
สวย
เอีย
ยิงโคตรเร็ว
เอีย กูใครพาเอาตองควงยิงระยะไก่วะ กูบอกตัวเองเนี่ยทำไมยิงระยะไก่ อะไรวะเนี่ยทำไมกูยิงระยะไก่อ่ะ
แต่ไม่นอนใจ
อย่างน้อยก็ตายวะเหี้ย
ฉัน
ต้องท่านี้ก็มีเพื่อน นี่ท่านี้ก็มี
เฮ้ยเพื่อนก็มีท่าไม่มีท่าขอโทษนะมีแต่ท่านี้
ไม่มี
ไปเถอะ ที่ชาติหน้าชุดสวยแต่ไม่มีตังค์
อะไรวะกูก็เพียก็มันสุ่มออกง่ายนะผมใช้บัตรผมไม่ได้เติมเลยผมเล่นมานานไอ้ท่า ท่านี้อ่ะกับรองเท้าผมสุ่มได้เว้ยในบัตรเพชรสอง
มีตังค์โอนเข้ามาตอนนี้ได้
สองสองอันน่ะ
โดนเก็บกดนะ
ในช่องลัคกี้รอยอช่องเพชร
เกมด้วย
มันมันออกง่ายใครๆก็รู้ว่าผมออกง่ายมาก
เอ้าใครอ่ะ
ออกสองลวดติดเลย
แกเหรอ ไม่ใช่
ทั้งที่ผมไม่อยากได้รองเท้าก็ยังได้
ไม่กูเก็บตก
อุ้ยเชี่ยนี่มันเล่นหลัง
เออมี มีอยู่ห้าพันกว่าแต่ว่าเติมเกมไม่ได้
ไม่เลย
บอกว่าโดนเก็บกดห้าที
กูไป
เรา เฮ้ย เขาว่าเขาเติมตู้เลยไม่ได้
First blood.
ไอ้หนัก สวย เก็บกด หน้าเลย แล้ว เพื่อนเราด้วยเพื่อน
อะ กำลังไปช่วยไหน
โอ้ จะตายแล้วเพื่อนอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวมันลดลงคงไปสามสี่นัดแล้ว มันพันยาแล้ว
เฮ้ย
มันพันยา
อะไรวะไหนบอกว่าจะตายแล้ว เอาเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนสามอ่ะ
เพื่อนนายทำอะไรอยู่ตรงนั้น
มันมี skin เหมือนผมด้วยแต่มันผมสีม่วงมันสีเขียว เพื่อนเนี่ย จะชนะไหมเนาะ
จะรอดไหมเนี่ยก็ได้
กูรู้สึกกูเริ่มเก็บกดขึ้นเรื่อย
เอ้ยเหี้ย
Double kill.
อะไรวะเนี่ย
เออ
สรุปแพ้ใช่ไหม สรุปแพ้
ๆเพื่อนตึงอยู่แล้ว
โอ้ยิงยิงกำแพงไปยิงกำแพงโกไป
อะฮะ อะไร สรุป
ถ้าเพื่อนตายนี่กูจะขำไม่เหงือก
ใจเย็น
โคโน่เพื่อนมีโคโน่ อยากโก้เพื่อนมีโคโน่
เฮ้ยเพื่อนทำใจด้วยว่ะ
เอ๊ะธรรมดาไอ้เหี้ยเอ็ก
ไอ้บอยเยอะนะเพื่อน
เอ็กแต่ยิงไม่โดนแล้วพวกนี้
ไม่ไม่ได้เล่นล้างห้องนะเพื่อน
ตาย
Triple kill.
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตาหน้าไม่ได้ ไฮไลท์
ยิง
จาก
ทำทรงยิงหัวยิงไม่โดนสักนัดอันนี้ก็ไม่
อะไรวะเนี่ย
ใจเย็นๆอย่าเพิ่งพูด
ไม่ชนะอยู่เลย
แรง
ไอ้เหี้ยเพื่อนเพื่อนโชว์แอคครับเพื่อนโชว์แอคแต่ยิงโดนเพื่อน เชี่ยดิ ยิงโดนเพื่อน อันนี้ก็ แอคโอเค สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย